วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือวันนี้เมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ตรงกับวันเสาร์ ที่พุทธสถานสันติอโศก พ่อครูได้ตอบปัญหาญาติโยมที่ใฝ่ธรรมะจนถึงเย็น และได้หลักในการแก้ง่วง เรียกว่าชุดบันไดสามขั้น ในการแก้ง่วง คือ หนึ่ง นั่งให้หลังตรง สอง สูดลมหายใจออกและเข้าให้เต็มปอดอย่างช้าๆ โดยมีสติตามรู้ตลอดไม่เผลอ สาม เอามือลูบหน้า ถ้ายังไม่หายง่วง